สำหรับใครที่ไปปลูกผมมานะคะ ข้างหลังจะโดนโกนออกไปนะคะ เพื่อจะต้องเอาผมที่โกนออกไปไปปลูกไว้ข้างหน้านะคะ ก็ต่อแบบเทปกาวได้นะคะ เดี๋ยวครูจุ๋มก็จะวางตำแหน่งด้านบนนะคะ ก็จะต่อลงมาปิดนะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่าตอนต่อเสร็จเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ให้เห็นภาพนะคะ ต่อทับแล้วก็จะเนียนนะคะ ช่วยให้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะ ผมเราสั้นหรือผมเราหายไปแล้วก็ต่อแบบเทปกาวนะคะแปะทับลงมาก็ช่วยได้นะคะ รอให้ผมเรายาวออกมานะคะ แล้วก็จะเป็นผมที่เนียนธรรมชาติมาก ต่อแบบเทปกาวเท่านั้นนะคะ ไม่เจ็บด้วยนะคะ เว้นนะคะ แล้วก็ต่อทับเห็นไหมคะทุกคน เนียนมากนะคะ เนียนมากเป็นการต่อแบบเทปกาวนะคะ ต่อทับแล้วก็ไม่ไม่เจ็บด้วยนะคะ เบาสบาย แล้วก็ปล่อยลงมาอย่างนี้ ไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าด้านในของเรานะคะ ไม่มีผมเลย เพราะว่าเอาผมไปปลูกอยู่นะคะ รอยาวนะคะ เห็นไหมคะ ความเนียนนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็เนียนจริงๆนะคะ
Without feeling when I'm alone. I saw they will be happy, no matter what they say. I wanna hold you, baby. I only sing about you, nobody knows how we've been together.